ดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนบ่ส่งสบอนมากินอันทอดดักแด้นำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมา
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้ามากินดักแด้กับน้องน้ำฝนจ้า
มากินกันเลยจ้า1 กิโลนะคะ รุยค่ะรุยน่ากินบ่คะน่ากินบ่ค่ะมากินนำแพรวาเลยจ้ะมันมาเห็นหน้าเห็นหน้าแต่น้องคนพ่อกรอบดีดีแซ่บแซ่บผู้ใหญ่กินไปแล้วสองคำในนี้1 กิโลพี่น้องจ๋าก็แล้ว1 กิโลโลละ95 บาทถาดบักใหญ่หนึ่งเด้มันไม่ถาดน้อยๆเด้บางนี่คือจังสีดำๆเนาะพี่น้องเนาะแต่อันออกสีอันเหลืองๆเลยกรอบๆลมพี่น้องเอ้ยเสียงก็สิดังๆนี่เด้อบ้านที่ถนนเบิ่งรถพี่น้องใส่เบิ่งรถผลรถแล่นทางไว้ว้าๆเสียงรถบ้านที่ถนนเลยเสียงรถให้เบิ่งเสียงรถว้าๆ
อยากหิว
กลางคืนบางทีบ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ยเกิดเกิดเกิดอาดอาดเสียงมันขึ้นเพราะว่าเพราะว่าบ้านเพราะว่ามันเป็นเนินพอดีขึ้นเนินลงเนินพอดีเอารถก็สิมาแต่ทางพุ่นนะพี่น้องมาทางไป
มันบ่จ้ะ
ไปเลยลงไปเลยเสียงลมมาพี่น้องเด้อลมแห้งมื้อนี้อากาศลดลงอีกแล้วอุณหภูมิลดลงแล้วอุณหภูมิลดลงอีกแล้วเนาะเดี๋ยวหนาวเลยแหละ ทอดกรอบๆพี่น้องเอ้ยแซ่บ แซ่บเนาะ ว่า กิน ไว้นั่นแหละเฮ็ดหยัง โอ้กินเค็มคักเนาะเจ้า
ดักแด้จั่งซี้
เข้มโพดโพ ไขมันทั้งนั้นจะว่าอร่อยแคลเซียม คอเลสเตอรอลสูง จะว่ากับมัก <laughs> กล้องสิลบ
มันก็จะ
ต้มแห้งไหล ตัวขาว ตัวขาวๆอวบๆยั่วๆจ้า ไอ้ที่เราเหี่ยวๆเศร้าๆยั่วๆจ้าเนาะ
มันจะ
ตัวเหี่ยวๆเฒ่าๆยั่วๆมันจะพ้นมักเนาะ
เค็มดิ
เข้มดี แซ่บจ้ะมักเข้มๆนะ
มันจะกินแบบเหี่ยว มักความรสชาติ
มาเด้อตูนเด้อกี้เด้อ มาใหญ่ล่ะ สไตล์ล่ะมาเด้อ แซ่บๆยั่วๆนัวๆเข้มๆ หากินตั้งแต่มันติด อันไหนหลายนำบ่ย้านเค็มติ มาเข้มๆหา ตัวนอนบวบไปพี่น้องอ่อนๆโลนึง95บาท ทอดบ่รู้เอ้ย
นี่ยั่วๆ <laughs> เห็นปะ
โอ้
เกิบ
มันก็คักอีเนาะ คาบรองเท้าเข้าไปแหละ แม่พ่อใหญ่เลาตีมึงเด้อ ไอ้ขาวเอ้ย มานั่งลงเลย จบคลิปละ บ่ต้องได้มันยาว นี่แหละ จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มือใส่ได้หลายจ้าพี่น้องจ้า เอา
สวัสดีจ้า อิ่มแล้วจ้า
บ๊ายบาย บ่อิ่มดอก สิกินต่ออยู่ แต่ว่าคลิปมันสิยาวเด้อพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเป็นส่งกำลังแรงใจให้แพรวามาตลอดจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้า ผู้ใดมาแล้วบ่ต้องย้านจ้ะพี่น้องจ้า บ่ต้องย้าน บ่ต้องกลัว แพรวาสิไปกินข้าวนำเบิดทุกคนเลยจ้ะ เนาะจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆจ้า